ช้าช้า หลับตา แล้ว หายใจออก เรามีสมาธิ ช่วยให้เราเป็นเด็กใจเย็นช่วยให้เราเจริญสติ เป็นเด็กดีต้องมีสมาธิ เอาชีวิตเรามาฝึกหายใจ เฮ้ยปกติเราเรียนศิลปะเนี่ยเราจะใช้วัสดุวาดรูปคือใช้ดินสอใช่ไหมลูก ใช้สีไม้ใช่ไหมครับสีไม้นี่เอ๊ะเป็นลักษณะเป็นของแข็งหรือของเหลว ของแข็งนะครับอ่ะปกติเราทำแบบนี้ใช่ไหมครับ เริ่มจากมีสมุดวาดภาพของนักเรียน เป็นกระดาษเปล่าใช่ไหมอ่าเป็นกระดาษเปล่าแล้วเราเอาอะไรมาวาดครับ ดินสอคุกกี้จะหยิบดินสอกลางอากาศ แล้ววาดด้วยเวทมนต์ เชื่อไหมครับตอนนี้มีรูปวาดขึ้นมาแล้ว อ่ะแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปทำอะไร ระบายสีเราต้องใช้สีไม้ใช่ไหมครับคุณกี้จะหยิบมา แล้ววาด เชื่อไหมครับทั้งเล่มเลยกลายเป็นมีสี อ่ะดูก่อนอ่านี่เป็นน้ำเปล่านะ เราจะใช้น้ำเปล่านะครับในการเป็นตัวละลายสี ทีนี้นะครับจำได้ไหมเอ่ยแม่สีมีสีอะไรบ้าง แดง เหลือง น้ำเงิน แต่ว่าตอนนี้น้ำคุกกี้หมดกาแล้วว่ามีน้ำอยู่ไหม ไม่มีคุกกี้จะน้ำพอไหมเนี่ยไม่เป็นไรคุกกี้มีเวทมนต์คุกกี้จะเสกน้ำ เข้าไปในกา ได้ไงไม่เชื่อลองดู เฮ้ย กลายเป็นแม่สีเหลือง อ่ะต่อไปแม่สีอะไรครับ อ่ะแม่สีแดงบ้างแต่ว่าน้ำคุกกี้ก็หมดกาเหมือนกันนะนักเรียนหมดกาเลยทำไงดีไม่เป็นไรเสกอีกครับ
น้ำยังไงโอ้ทำ
เราจะใช้แม่สีแดงนะครับ
เอาเชียร์ลง
และแม่สีสุดท้ายคือสีอะไร
แล้วประเด็นคือใกล้หน้าฉัน
อุ้ยเนี่ยมันมันใหญ่เกิน
คน
ไม่มี ไอ้ต้องไป
เคยใช้แล้วนี่
สีเหลืองหายตัว
จะไม่ให้รู้ชื่อเด็ดขาด
สีเหลืองเอามาผสมแล้ว ใช่สีเหลืองแล้วผสมกันกลายเป็นสีเขียว
เอา
มันหายตัว ตอนนี้จะกลายเป็นสี
สวัสดีค่ะอันนี้คือฐานสาระอะไรคะ
ครับก็ผมครูนพพล วงศ์ประดิษฐ์นะครับเป็นฐานห้องเรียนเวทมนต์ห้องเรียนเสมือนจริงนะครับเป็นห้องเรียนศิลปะของโรงเรียนวัดพงนอกครับ
ค่ะ มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
อ่าห้องเรียนนี้นะครับก็จำลองมาจากหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับซึ่งในระหว่างที่นักเรียนได้เรียนศิลปะกับครูกี้นะครับก็จะมีการแสดงมายากลให้นักเรียนดูด้วยเดี๋ยวครูกี้จะสาธิตให้ดูมายากลหนึ่งโอเคไหมครับโอเคนะครับ
โอ้ย
อ่า
สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ขอให้คุกกี้ทำมายากลแบบนี้แสดงเด็ก ๆ ไปเรื่อย ๆ นะคะ
ครับได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ